สวัสดีค่ะ จิตราสังคกิจนะคะ เป็น Country Manager นะคะของบริษัท straumann Group ประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามีงานเปิดตัว Product ตัวใหม่นะคะ อย่างที่ทราบนะคะ บริษัท straumann เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรากฟันเทียมมาอยู่ในเมืองไทยนะคะ บริษัท straumann เนี่ยมีรากฟันเทียมทั้งหมดตอนนี้มีน้องนุชตัวใหม่มานะคะ นอกจาก straumann Neodent ยังมี Nuvo นะคะ Nuvo เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะนะคะนำเข้ามาแล้วก็จะเอามาเอาไว้บริการสำหรับคนไข้ที่ต้องการรากฟันเทียมนะคะ ราคาสมเหตุสมผลนะคะเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็งานในวันนี้เนี่ยเราเชิญทันตแพทย์ในประเทศไทยนะคะ มาร่วมงานกับเรานะคะ เป็น young gen นะคะ gen ใหม่เกือบ 200 คนนะคะ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้ และเราก็โชคดีมากนะคะที่ได้ วิทยากรนะคะจาก Dental Image นะคะ ก็คืออาจารย์ตี้นะคะมาคุยหรือคุณหมออานนท์นะคะ มาคุยให้เราฟังด้วยว่าการทำรากฟันเทียมตัวใหม่ในยุคใหม่นะคะ แล้วก็เศรษฐกิจที่เป็นแบบใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันในงานเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ในงานนอกคลินิก งานประจำของพวกเรานะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าทันตแพทย์อานนท์หมอตี้ของเรานะครับได้รับเกียรติเป็นวิทยากรให้กับบริษัทรากเทียม straumann นะครับในการเปิดแบรนด์รากเทียมสำหรับใหม่สุดของเขาก็จะเป็นน้องเล็กของเขาก็ชื่อ Nuvo
ใช่ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาเป็นวิทยากร
ก็เป็นแบรนด์ใหม่คือบริษัทเชิญมาก็อยากให้มาแบ่งปันในเรื่องมุมมองของธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่แบบไม่คุ้นเคยกับหมอฟันมาก ปกติก็วิชาการเนาะแต่วันนี้ผมได้รับเชิญให้มาแบ่งปันในเรื่องประสบการณ์ในเรื่องทางด้านธุรกิจ เพราะว่าวันนี้เขาเปิดตัวแบรนด์ใหม่ในเครือของ straumann เป็นรากฟันเทียมยี่ห้อใหม่เลยอย่างที่หมอโชคพูดแล้วชื่อ Nuvo นะครับ ก็ตื่นเต้นดีนะไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้มาก่อน
ต้องบอกว่าคนที่บรรยายกับพี่หมอตี้เนี่ยเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกขนาดใหญ่ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าวันนี้
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติที่ได้แบบขึ้นเวทีร่วมกันกับพวกเหมือนกับพี่ๆในวงการเรานะครับ
ใหญ่จริงใหญ่จริง อือฮึ
ล้วนแต่ละท่านล้วนแต่บริหารธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศเราทั้งนั้นนะครับเนาะ
ครับ
ก็นอกจากนี้ยังมี part ของวิชาการด้วยนะครับ ซึ่งก็เนี่ยอย่างคุณหมอวิเวกเองก็ได้รับเชิญมานะครับในบรรยายในเรื่องของคลินิกเรื่องของการใช้งานรากฟันเทียมตัวรุ่นใหม่นี้ยี่ห้อใหม่นี้นะครับด้วย นอกจากนั้นไม่พอนอกจากธุรกิจวิชาการแล้วเนี่ย มี part ที่เราก็ภูมิใจมากเหมือนกัน
ความบันเทิง มีน้องหมออาจารย์หมออังเขนนะครับ
นะครับ ใช่ครับ ปกติเราจะเห็นอาจารย์กังเขนเนี่ยอยู่ในเรื่องของวิชาการตลอดเวลาบนเวทีรากฟันเทียมของประเทศ แต่วันนี้เนี่ย
มาร้องเพลง
ใช่ครับมาในฐานะนักร้องนะครับ
เป็นนักร้อง
ก็เป็นได้บรรยากาศดีครับสนุกดีน่าจะสนุกวันนี้นะครับ
แล้ววันนี้ ทีมงานของเรานี้มาในครบทุกวิชาการธุรกิจ
ครับ
แล้วก็นักร้องกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงไปดูกัน
ครับผม
สวัสดีครับผมหมอวิเวกนะครับ ก็วันนี้ผมได้มาในงานประชุมวิชาการของ straumann นะครับ ซึ่งเขากำลังเปิดตัวรากฟันเทียมตัวใหม่ยี่ห้อ Nuvo เนาะก็ผมก็ได้รับเกียรติจากทางบริษัทให้มาบรรยายให้กับคุณหมอฟัง เกี่ยวกับเรื่องของตลาดรากฟันเทียมหรือว่าแล้วก็ในเรื่องของ Product ตัวใหม่ตัวนี้ที่เราได้มีการทดลองใช้แล้วบ้างนะครับ บรรยากาศภายในงานก็จะเป็นงานที่มีทันตแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับรากฟันเทียมมาฟังเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่โอเคเจอคนที่เป็นคุณหมอที่รู้จักกันบ้างนะครับ แล้วก็เป็นหมอน้องใหม่บ้างเนาะก็ได้วันนี้รู้สึกโอเคนะครับ ได้บรรยายในเรื่องของการตลาด แล้วก็ในเรื่องของ Product ตัวใหม่ของบริษัทนี้ให้กับคุณหมอหลาย ๆ ท่านได้ฟังครับ
สวัสดีครับ หมอกังเขนนะครับ ก็ วันนี้อยู่ในงานเปิดตัว Nuvo นะครับ เป็นรากเทียม รุ่นใหม่ของบริษัท straumann Thailand นะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติ มาให้ความบันเทิงนะครับ วันนี้ปกติแล้วมาให้ความรู้วันนี้มาให้ความบันเทิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าจะคืออะไร
เพราะว่าจะมี new อะไรไง ทีนี้แหละยากที่สุดแล้วเพราะระวังคำว่า compromise effect ในภาษาทางการตลาดคือ เล็กๆๆแล้วมันมาเมืองไทยแล้วมันก็หายไป แต่พี่เชื่อว่า straumann ไม่มีทาง ถ้า straumann มันหายไปแปลว่าอย่างที่พี่บอมพูดคือคนไม่กินจากเอเชียไป
เพราะทำให้ใจหวั่นไหว และทุกๆอย่างจบลง เพียงเท่านี้ เพียงขอแค่เธอทัก
จบแล้วนะครับสำหรับงานเปิดตัวนะครับแบรนด์รากเทียม Nuvo ของบริษัท straumann นะครับ
สนุกมาก ครับ
มีวิทยากรเป็นอาจารย์หมอตี้ฝากอะไรถึงทุกคนบ้างครับ
ก็ผมเองก็ต้องขอบคุณทางบริษัท straumann นะครับที่ให้เกียรติกับบุคลากรของคลินิกเรานะครับที่ได้รับเชิญมาเป็น บุคลากรในงานนี้นะครับทุกๆอย่างเลยทั้งความรู้เรื่องเศรษฐกิจเรื่อง วิชาการการรักษาคนไข้หรือแม้กระทั่งแต่ entertainment นะครับก็ให้เกียรติบริษัทเรานะครับ
Entertainment ด้วย
ใช่
ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราภูมิใจในวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราได้รับเชิญอย่างเดียว สิ่งที่น้องๆเราเนี่ย ไม่ใช่เรามาพูดอย่างเดียวนะ หลายคนน้องๆเรารุ่นน้องๆเนี่ยก็มาเปิดหูเปิดตานะครับเพราะต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่หยุดพัฒนาเพื่อที่จะเป็นนะครับคลินิกที่ทำรากเทียมให้กับคนไข้เนี่ยให้ดีที่สุดเพราะว่าความรู้อย่างเดียวประสบการณ์อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
มันต้องอัปเดตความรู้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นการที่มางานประชุมเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อจะมาสนุกกันเฉยๆแต่มาเพื่ออัปเดตว่าบนโลกของรากฟันเทียมเนี่ยมันมีอะไรใหม่อัปเดตเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ใช่ ครับผม ก็ฝากไว้สุดท้ายสำหรับผมคือเรื่องรากฟันเทียมเราไม่ยอมใครแน่นอนครับเรียบร้อย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ